ปาดสิโตน่ะจะเป็นยังโดน่ะไป็นเห็ดถึงยังกันนี่อุ้ยวันดีป้าลุ้งกันวันดีป้าลุ้งกันโดดอ่ะจ้าจามงามกันไอ้ชื่อนีป้าลุ้งกันจ้ากันจามงามกันสศรษดีเศสษฐาดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกุ่มาพ่อกันอีกแรกาัางแม่น้องนี่เนี่คือเก่าหัพ่อกันวันนี้สาวน้อย่หงขี้ดื้อเอ็ดสติ๊กมะดุกน่ะ เอ้ไอ้ป้าดูบ้านแม่มยังนี่น่ะน่ะยังเป็นยังบ้งนแม่น่ะมันยังนี่กระชองบาง้านแม่บ้านน่ะยังน่ะเอ้นี่คิดดื้อเฮ้ยมาดิดหน้มามัอนี่สาวน้อยคิดดื้อง่นี่จเปียวเห็นหม่องนอนเพิ่นแต่ละคนแม่งแน่นี่กะหม่องนอน สวัส <laughs> ดีป้าลูกนี่ลูกอสบายดีสบายดีคนยุ่ล่ะสบายดีลูกสวาสดีเ็นเฮือนหุบก็ได้เฮือนก็ได้โอ้ยนอนเพื่อนนะอาโต้มาต่อกันเป็นหมองนอนได้หนินะเนาะแต่เราคน <laughs> <laughs> อืมเพื่อนนะ จะเอาอย่างานไอ้ชนะจะนันเนน,น,นะ <laughs> นี่นยียนะนาาะโอ,อ,อ้ปากนนาินดิน่นกับเอือยเลยแต่ระบายซีเอาซีบอสีไม่สีมันไอเกียนชนะเจ้าโกงหนึ่งเดนมเด่เด้อบอเฮ็ดลูกล่ะเกิดอากาศหนาวได้นี่พิมเปย์เปิดพัดลม จะทำไรจ๊ะนี่ไปเอาขอบมาให้ตู้ปะไปบ่ตู้ตู้นี่นี่ตู้ถวดนี่นี่ไปบ่หุป้าไปเอาขอบให้ตู้ปะนี่นี่ของเขาซื้อมาหน่ะนี่นะนี่มาเบิ่งนดินี้ขอบให้ตู้ปะไปบอ ไ<า>อโบเฮ้ยเฮ้ยมอแมแ ề มแทน้นี่ฮะเดี๋ยเข้ามาเห็นตู้บ่ไปบอไปกับแม่บ่ไปบ่นี่ชอบแ้ไปบ่เฮ้ยไอเปิดประตูย่ะค่ะ เห็นรถดเนะเหนไหเบิ g, ừng, ừng, e? ouais. deflect, right. uh. yeah. ้งไเบิ้งไปไปย่งใ่หนรดไปน้องบัปี๊ปีคือแหละนี่เด้ออูโอ้ไหมาน่เฮ้ยอฮ้ยหยอกปอ

โอ้ยโล้มล้มมานนี่นะลมกลับไปกลับมาสิเดีวเดยไปตื้นสวยมาเ่านกัได้อ้ยกเปลีนเปลนมากนะม่อลงมาหน่เดี๋ยวนี้ไอล่อยพ่อลงมายฮะลงมาของแกมลูของแกมลูบ่ขอแกมก็ขึ้นไปไหม้แล้อหน่นะทัลูกบ่ทัลูก ใหน่เตียวมาเครับยัไงน้องยินสบายดีอาม,าดม่โม่ให้ลูกใเว้นให้แวนยังเทเลยโอ้สบายดีเลยพพี่น้องเนวัชรภูมทุกคน,นวานไลกางประเทศนะพี่น้องอ่าดอ่าพอดีคือว่าอะไรพี่น้องเลยคือามาลุงมลงมาเสีเ่ยวช่นนันตรงนี้เพ็นให้ทา,าอาจารย์ลาวเบิร์ว่า มันานคล้พ่อกันรัวเลยนะกันรแล้วงันได้บอานนะแล้วพ่พอเอาลงมาไปก่อนนะมันะทอนแสงบ่ยังไงล่ะฉ้านอยู่ในนึงมาที่นี่แหละในตาคี่บาอาจารย์บอกี่เลยจ้าบอกนจ้ามันบ่ อได้ของมาตอนบวถาอีกแด่นี่มันมนี่ไม่หวานมานี่งแ่างฉิเอาคองไปให้บวถาวอแล่ชื่อขนมกับนมเออเด็กบวถาว่แมน่นอันนั้นบอน้องไปก่อน วเว้นว่ไน่ะขึ้นไปไปกลม็คนดีใจเอจะไปข้างนอกขึ้นรถเลยโอกาสลงเธอลงมาพอดีก็ได้ช่วยกันไปเลยบัดนี้เด้ยลงมาลงมากขาให้เฒ่ากอนไปอามบุญใหญ่กันเขางหนาวกันนะข้าหนาวกันนะข้าหนาวบอ ป้ากันที่ยามีบุญมีบุญมันเจ็บุญเจ็บดว่าะเ้นะป้าให้อะกรโรซิงเหโสซิงมาแล้วบ่มาแล้วมันเปิดมันเปิดเลยเออป้าอันข้ที่หายป้ากี่นั่นเออดูพ่อกันด้กัน่ตจะใหญ่งกน มาหอดแล้วเมไเถวดเนี่ยนี่เวงนรกเด้อเดววงเด้อวังไงได้ลบได้ต้องขอมอีกนะเหนียบพักเพิ่นแล้วกนาโอ้ยมึงไง มาออกมาได้พี่เลี้ยงกินให้เจริญหารช่วยได้กินกินเขาสบายดีอีกรอบหนึ่งเ้อสบายดีพี่น้องแน่จับที่อยู่ดีมีเงน่แล้วไป็นตู้นอนไหมไปแม่ไปเงินใช่คุณคุณคุณชาไปชป่งนาดขนาดไม่ได้พ่ชายเดยากินแม่ดูแลนันน่ะ

โซุดแต่งี่ยอมไหมใหญ่ใหญุ่งหนยองมาจากงานของในตรงนี้นี่น้อยเอาเนะเอามาฝากนี่ขนมนี่อมาานายูาถอดูอ่ะถูแลนังเด้ออยู่ดีมแห้งเด้อนังเด้ออยเฮ้ยมแห้งเอามานมาทำนี่จาแล้วจ้าจ่าแล้วจ้าแล้วเอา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 เก็บสุดนล้นเก็บสุงแล้วใป

เาอยู่เือนทุกล่เาอูเือนของเขาน่ะเมน่าไปน้ำตกนาไปไหนนี่นี่บอบแม่นม่ดุบแม่าให้น่อยนบ่าต้องแม่น้ำเปียวอันนี้ของไอ้ชนี้นี่นะนเล่นมุเมาอวดมานะอันูอาป้ามาอ่ะมาเ้มาบันางเหน่อยน่มมานก็เจ้าน้นก็ึ้นบีกัอยเี้ยนอนค่คืนอะไรอย่างเ งานพนายอยู่ชโกนแสดเบียดหัวแสดเบียดหัวเลยตงจิงเหัวหินบเปิดไปเห็นอะไรก็เห็นจู่ห้องอันเร่องหนเนี้ยวชเบบ่งกับมาเห็นบ่หาเห็นดินับนทัก็เป็นนี่แหละสมกุศวัน้ก็สมกบานเนี้ยแนี่เนี้ยวันี้ยู่เงาเพื่อมาขามคือเาไม่จะไทยพุ่งเาจะใต้มขามน่งเงาวิ่งมะขามันเดี๋วง เดอดย่แดดไม่อดเแดดมหอดกินนี่เออแดดม่หอดกะเดี๋ยวโทรศัพท์มันทั้งไม่นี่คุณไปแดนี่จะสิกรับไปไม่ไม่ไ้ไม่้ต้มจับสายเลเอาพักกับ้ำพักกับน้ำแมนต้มจับสายแคบอยู่เด็กินยุ้งอ่าไปผ่ากลับมามา

จัาความาเหีนใน้ายจ้าความาเจมันอ่อนแอได้กินยาแล้วก็เศราบ่นยาน่อยเลยอชาก็มาเลยดูดิเฮ้ยมีมาตึงบ่ดูบกมันเห็นพาไปวะไปลงหมดไปรมาไปแล้วสตูไปมันหลุดมาอยู่เมื่อไหร่โอ้ยใ้าหุนอไ่เออออันนี้เอาห้ไว้ใส่เด้อ ชาทุอยู่หิมเหลงฮําเดอร์ทุกภาพแข็งแข่งแหงงขึ้นครูเหลอนครูมือขวนไปชาทุกทัเดอร์เอายาเท่านี่นะเอ้าทเนี่อยเลานี่นึงนอยเนี่ยนึงไอ้นน่องน้ำลาของไม่เท่าพี่น้องเลยชาทุกจะมี้กี่ไรฮับเยอร์ เต็มยังบงเลยเต็เบึงกันว uh, yeah, uh ่ะ huh. คุณไปเึงบึงบึงกันบึงยังไงไปบ้งเลมันน้องเเข่าไปช่องแล้วก็ติดตามก็ติดตามรระิ่งับเจ้าจบไปหินฝันว่ะยุ่งเหยิเป็นปา้งลมไหมลูก้างล้มไปลูกเออเป็นยางโบนะย่าที่บโบโเโบโบโบแอบไปเมื่อไหนบบอไปพ่อพ่อมาเฉยปะมาพ่อพามา พ่อภาพไปภาพมานุ่มเป็นขี้โกเนาะไ่อยู่แลงอยูกับยูกสองคนเนี่ยแม่มาดูมะปะปะปะพวกปะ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 น้่งนี่ก็ไม่ย้ำบอกมาว่าดีย้ำนนี่บาไยยยบยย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 ยายยยยถ่ายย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 ย เนาเอนารเกาะนงนั่นคือทิมนะใจชอทิมน่นางน่นาบนางบอบหมอบอบได้อบคือบอกว่าใส่ปากพี่ยิ้วเข่าอยู่ในนี้ยิวเข่าปะเข่าอีแค่นีลาวกะปูอยู่ลาวกะปูเมื่อคืนนี่อยากงองเงดูทาไม่นอนมันก็ได้อยากงองเง่ยน่อยนอนเว้นนดะ เป็นนอนเว้นมูมาเล่นนายจะเล่นนายแมนออาันกับปลาเฮากับปลาบวมมือเลยแกไปตุเด้อเออเอเออเออเออดไรมือนั่นเอยมันอยากไรมันก็มาเอยแล้มึงเ่เน่ใชได้ขอรับปลาลูกไปก่อนเด้อจบการคลิปนะคลิปนี้สำหับบายดีสวัสดีกันลูกย่ะบายดีบายดีอ่า